สวัสดีพี่น้องบ้านเมืองเก่าตำบลบ้านยางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับมื้อนี้ก็อยู่กับเพจเกษตรทตเนาะเกษตรทตก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับมื้อนี้มาหาเลาะหาเที่ยวทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์เนาะมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศบ้านเมืองเก่าเนาะครับตำบลบ้านยางอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับมาเบิ่งบรรยากาศของบ้านเพิ่นเนาะครับอยู่ติดภูเลยพี่น้องบรรยากาศดีดีครับสำหรับบ้านเมืองเก่าเนาะบ้านเมืองเก่าก็เป็นหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านเก่าแก่เนาะครับส่วนประวัติขออนุญาตให้ลูกให้หลานบ้านเมืองเก่าตำบลบ้านยางอำเภอเกษตรสมบูรณ์เว้าสู่ฟังเนาะครับฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปนะเด้อครับว่าที่ไปที่มาของบ้านเมืองเก่านี่ได้มาจังใดเนาะครับก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปให้นำเนี่ยมื้อนี้ขออนุญาตมาเก็บเฉพาะบรรยากาศเนาะครับเสียดายภาพมุมสูงได้เก็บมานิดน้อยเนาะครับเพราะว่าช่วงที่ผมไปถ่ายนั่นก็ช่วงปลายฝนเนาะครับช่วงปลายฝนแล้วที่เข้าหน้าหนาวแต่ว่าบ่มีโอกาสและเวลาได้ตัดคลิปลงจากเที่ยนะครับบรรยากาศก็เป็นฝนจังซี่ก็เลยได้ถ่ายมุมสูงมานิดๆน้อยๆเนาะครับก็เสียดายคือกันเนาะครับว่าบ่ได้ถ่ายหลายมุมบ่ได้เนาะเพราะว่าบ้านเพิ่นใหญ่เนาะครับสำหรับบ้านเมืองเก่าเนี่ยอาจจะเป็นบ้านใหญ่อีกหมู่บ้านนึงในตำบลบ้านยางเนี่ยนะครับของอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับวันนี้ก็มาเบิ่งภาพมุมกว้างๆเนาะครับนี่นะครับพอฝนมาแล้วก็ได้ถ่ายแค่สองคลิปนะครับก็อีกน้อยนึงนะครับก็เลยเสียดายคือกันครับที่ได้ถ่ายมาน้อยเดียวเนาะโอกาสหน้าเดี๋ยวจะหาโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศมุมสูงของบ้านเมืองเก่าอีกรอบเนาะครับว่าจะได้มุมใดอีกแน่เนาะครับก็แนะนำมาได้เนาะครับอยากให้ถ่ายมุมใดเนาะเพราะว่าช่วงที่ผมไปนั่นช่วงมันปลายฝนพอดีฝนตกพอดีครับช่วงบ่ายๆก็เลยเสียโอกาสไปเลยนะครับนี่ก็คือบรรยากาศในตัวหมู่บ้านของบ้านเมืองเก่าเนาะครับนี่ครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อคนที่กลับบ้านช่วงปีใหม่เนาะครับหรือว่าบ่ได้กลับก็ถือโอกาสมาเก็บภาพแบบนี้แหละครับมาเก็บให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะเสียงก็อาจจะมีเสียงจิ้งหรีดแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าผมอัดคลิปอยู่หลังบ้านเนาะครับต้องขอโทษขออภัยสำหรับมีเสียงแทรกมาเนาะครับ <coughs> นี่ก็คือบรรยากาศในตัวหมู่บ้านบ้านเมืองเก่าครับถ้าผู้ใดรู้ประวัติบ้านนี้แน่ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับผมจะได้เอาไว้อ่านนะครับแล้วก็ไว้ลงคลิปต่อๆไปเพื่อเป็นความรู้นะครับคลิปต่อไปสิไปบ้านใดก็ฝากกดติดตามกดคอมเมนต์ไปเลยนะครับเพราะว่าผมจะลงคลิปเป็นประจำนะครับแทบทุกมื้อนะครับผมจะหาคลิปเที่ยวบ้านเลาะบ้านนี่สิแหละครับมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเพื่อให้หายคิดถึงบ้านเนาะพี่น้องนี่ครับ นี่ก็คือบรรยากาศในตัวหมู่บ้านเนาะ ถนนก็กว้างขวางครับ ทางเข้าบ้านเมืองเก่าก็ได้กว้างขวาง สะดวกสบายเนาะครับ แต่ว่างวดนี้ก็ที่ถือโอกาสกลับนะครับ กลับทางหนองบัวแดงครับพี่น้อง เพราะว่าฝนมาแล้วครับ เพราะว่าผมไปถ่ายช่วงปลายฝนพู้น แต่ว่าบ่มีเวลาได้ตัดคลิปจักเทื่อ ก็ขอโทษอภัยที่ลงคลิปช้าเนาะ นี่ครับ ก็คือบรรยากาศหลากหลายมุมของบ้านเมืองเก่านะครับ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่และตามชื่อบ้านเลย อาจจะเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่อีกหมู่บ้านหนึ่งของอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าถ้าผู้ใดรู้ประวัติ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปแหน่เด้อครับ เพื่อจะได้เป็นความรู้ให้ผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามชมคลิปจนจบเนาะ ขอบคุณครับ